สวัสดีครับพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้กลับมาแจ้งโปรโมชั่นสุดคุ้มในประจำเดือนสิงหาคมปี 2024 นะครับตอนนี้ก็เป็นโปรกลางเดือนแล้วนะครับรถที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นรถที่บอกเลยว่าหายากแล้วนะครับใครกำลังมองหา Mazda 3 รุ่นซีดาน 4 ประตูอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าส่วนลดเขาให้เต็มที่ไปเลยถึง 190,000 บาทนะครับมาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 แล้วก็ของแถมอีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับว่าเจ้า Mazda 3 รุ่น 4 ประตูซีดานรุ่น SP รุ่นท็อปสุดนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ส่วนลดแบบจุกๆกันไปเลยนะครับสนใจรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับอย่าลืมติดต่อเซลล์แอปได้เลยที่ 0813727087 แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Mazda 3 กันนะครับว่ามีสเปคอะไรและน่าสนใจกันยังไงบ้างครับ มาท่านผู้ชมมาดูสเปคของเจ้า Mazda 3 ซีดานรุ่นนี้เลย บอกก่อนนะครับว่าราคาเต็มนะครับรุ่นนี้เขาอยู่ที่ 1,198,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนส่วนลดจุกๆมีคันเดียวเท่านั้นนะครับเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงนะลูกค้าส่วนลดเอาไปเลยแบบเต็มๆถึง 190,000 บาทนะครับพร้อมประกันภัยชั้น 1 แล้วก็ของแถมอีกมากมายเลยนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆรวมๆกันนะครับแบบง่ายๆเลยเพราะว่าเชื่อได้ว่า Mazda 3 เนี่ยมีกันอยู่เต็มท้องถนนแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าคนไหนที่ยังไม่มีนะครับและกำลังมองหาอยู่ตอนนี้ส่วนลดมาแบบจัดเต็มให้เลยนะครับสีที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นสีขาวนะเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็จะได้เป็นสีพิเศษแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นซีดาน4ประตูด้วยบอกเลยหาขับและหาแบบโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับหายากมากๆนะครับ สเปคของเขาคร่าวๆนะลูกค้าเรื่องระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับเรดาร์ Mazda เรดาร์ Cruise Control มีมาให้นะครับขับรถตามกันข้างหน้าได้รักษาระยะห่างได้แถมมีระบบช่วยเบรกหน้าช่วยเบรกหลังอีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับให้อยู่ในเลนก็มีมาให้แล้วนะครับจัดเต็มจริงๆนะครับไฟหน้านี่ผมชอบมากนะครับเป็นไฟหน้าแบบระบบ ALH ด้วยนะครับเปิดปิดหน้าเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติให้นะครับแล้วก็ มีในส่วนของไฟสูงไฟต่ำนะครับปรับให้แบบอัตโนมัติให้แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแถมภาพรวมของเจ้า Mazda 3 บอกเลยว่ารุ่นซีดาน4ประตูบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตแล้วก็ดูเด่นดูสง่ามากนะครับเพราะเขาเป็นสีขาวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันครับ มุมมองในบ้านด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่เลยซีดานเขาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เรียบหรูสวยงามบนท้องถนนมาก ๆ อย่างที่บอกแรงบันดาลใจมาด้าเนอะเน้นเส้นสายน้อยๆนะครับ มีความเรียบง่ายแต่งดงามเหมือนเราขับศิลปะบนท้องถนนนะครับล้อ เป็นแบบล้ออลลอย 18 นิ้วมาให้นะครับ ระบบความปลอดภัยด้านข้างมีระบบ Blind Spot มาให้ ระบบ RCTA มาให้นะครับ ในเรื่องของจุดมุมอับสายตานะครับ ระบบมีการแจ้งเตือนทั้งกระจกซ้ายกระจกขวาให้เลย จัดเต็มให้เลยครับ พอเปิดประตูมาแล้วนะลูกค้ามาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนเลยนะครับ นี่เลยการบุของวัสดุนะครับ มีความนุ่มนะครับ เท้าแขนไปนะครับ บอกเลยว่าไม่เจ็บนะครับ มาพร้อมออปชันนี้เลยนะครับลำโพง Bose มีให้มาถึง 12 ตำแหน่งนะครับผมกระจกออโต้ 4 บานเลยนะ แล้วก็พับแบบไฟฟ้าได้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็จะมี ปรับไฟฟ้าให้นะครับ แถมนี้เลย Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ ออปชันจัดเต็มให้นะครับ เปิดปิดในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็สามารถปรับมุมมองของกล้อง 360 องศาอ่ะเรามาดูด้านบนบ้าง นี่จะมีตัวหน้าจอนะครับ ยิงเข้าไปบอกสถานะการขับขี่ได้นะ ลูกค้าไม่ต้องละสายตาไปจากตรงไหนเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยอย่างที่บอกนะครับ มีระบบ MRCC ให้นะครับ มีรักษาระยะห่างรถนะครับ ให้ขับรถแบบอัตโนมัติแบบแปรผันตามทางข้างหน้าได้ด้วย พวงมาลัยแบบ multifunction เนอะหน้าจอยาวแบบ 8.8 นิ้วเลยนะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ควบคุมการสั่งงานที่ Commander Center เลยนะครับ เรามาดูในภาพรวมนี่เบาะนะครับ ก็จะเป็นแบบเบาะหนังเนาะ สวยงามนะครับ มีรูระบายอากาศนะครับ บอกเลยนั่งมาสด้า3นะ สบายมากๆนะครับ ลูกค้าขับทางไกลนะ ไม่มีเมื่อยนะครับ เพราะว่ามันมีความกว้างในเรื่องของที่เท้าแขนให้จริง ๆ เลย ผมชอบจุดตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยนี่ครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูมี ซันรูฟให้นะครับ นี่ซันรูฟมีมาให้ออปชั่นจัดเต็มจริง ๆ นะครับ มา ด้านหลังกันบ้างลูกค้านี่เลย ผมชอบมาด้า3นะ มีตากลมๆ เป็นสัญลักษณ์ของเขาที่เป็นรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ ยิ่งสลับกับรถสีขาวนะครับ บอกเลยไฟท้ายเนี่ยเขาเด่นมากๆนะครับ มีแบชโลโก้ตัวนี้บ่งบอกเลยว่าเป็นมาด้า3เนาะเครื่องยนต์เป็นแบบ SKYACTIV 2.0 นะครับ ระบบความปลอดภัยด้านหลังจัดเต็มให้กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุด ระบบในเรื่องของ ถอยหลังนะครับ มีระบบช่วยเบรกให้ด้วยเวลาสิ่งของกีดขวางนะครับ ลูกค้าหมดความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยครับ และนี่ก็คือรายละเอียดรีวิวของ Mazda 3 ที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับ บอกเลยรถมีคันเดียวนะครับ ย้ำกันอีกรอบนึง ส่วนลดจุกมากๆ ส่วนลดเขาให้ถึง 190,000 บาทเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปเป็นเงินดาวน์ส่วนลดเงินดาวน์ได้นะครับ บอกเลยว่าจัดเป็นแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์หรือที่ Mazda พระนครของเรานะครับ อยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะ ยังไงติดต่อเซลล์แอปได้เลยนะครับ โทร 0813727087 add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ ฝากกดติดตามโปรโมชั่นดีๆนะครับ กับช่อง Sky App SKYACTIV ด้วยนะครับ กดติดตามเอาไว้ กด Subscribe เอาไว้ แล้วท่านจะไม่พลาดโปรดีๆ จากเซลแอปได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้เซลแอปขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับโปรโมชั่นดีๆ ยังไงติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ